ว่าที่ร้อยตรีสัมพันธ์แสงคำเลิศผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำกรุงเทพมหานครกล่าวถึงความพร้อมการจัดการเลือกตั้งล่วงหน้าในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ในพื้นที่กรุงเทพมหานครค่อนข้างพร้อมแล้วล่าสุดขณะนี้มีผู้ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าในพื้นที่กรุงเทพมหานครสูงกว่า ห้าหมื่นสามพัน คนในพื้นที่เขตบางกะปิที่ศูนย์การค้าตะวันนาและอีก เจ็ดถึงแปด แห่งที่มีผู้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้ามากกว่า หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น คน โดยกกต.กทม.ได้จัดพื้นที่รองรับผู้มาใช้สิทธิ์ไว้แล้ว
เราได้มีการเตรียมความพร้อมและตอนนี้เรามีการลงไปตรวจสอบพื้นที่เบื้องต้นแล้ว คิดว่านะครับน่าจะมีความพร้อมในการที่จะรองรับคนได้นะครับในการมาใช้สิทธิเลือกตั้งได้ ตอนนี้ก็มีที่มาใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้านะครับ เกินกว่า หนึ่งหมื่น หรือ สองหมื่น ก็ประมาณสัก เจ็ดแปด แห่ง
ว่าที่ร้อยตรีสัมพันธ์ยังกล่าวถึงการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนในวันเลือกตั้งล่วงหน้าสามารถทำข่าวถ่ายภาพได้แต่ต้องไม่รบกวนการทำงานกรรมการประจำหน่วยและห้ามถ่ายภาพซูมเข้าใกล้ผู้มาใช้สิทธิการลงคะแนนและจะต้องนำเสนอข่าวไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรวมถึงห้ามเปิดเผยผลสำรวจเจ็ดวันก่อนการเลือกตั้งส่วนกระแสข่าวการซื้อเสียงด้วยการให้ประชาชนถ่ายบัตรเลือกตั้งในคูหาด้วยตนเองเพื่อนำมายืนยันเรื่องนี้ไม่สามารถทำได้เพราะผิดกฎหมายเลือกตั้งซึ่งได้กำชับกรรมการประจำหน่วยดูแลอย่างใกล้ชิดโดยไม่ได้ห้ามประชาชนนำโทรศัพท์เข้าคูหาเนื่องจากเป็นสิทธิ์แต่ไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพบัตรเลือกตั้งที่ลงคะแนนแล้ว นฤมล อุดมพรรายงาน